เราก็จะมา unbox น้องคนหนึ่งฟิล์มเขาโอเคอยู่ ซึ่งจะบอกว่าโจไม่ได้พิศวาสเลย จะบอกว่าโดนตกแบบ 100% Pino Jelly นั่นเองโอ้ยตัวอะไรอ่ะ โจน่ารักมากวงเวงวงเวงวงเวงเนี่ยน้องเขาแบบเป็นคนมีสมองไงล่าสุดสั่งตู้มาแล้ว ใช่ไหม
ใช่แล้วตู้
เพราะว่า
วางน้อง
ไม่ใช่อะไรนะ มันล้นแล้ว อุ้ย secret หรือเปล่าคือน้องก็โดนเจาะกระโหลก เจาะเข้ามาหัวเลือดสาดเลยนี่
ของฟิล์มเป็นน้อง
อ่ะ
เคย
แต่ตัวเองสังเกตไหมว่า สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง
Lek-Toh Moment นะครับ
ครับเราอยู่กันในรายการ ไม่ใช่โซเทียลหรอ
ไม่ใช่ครับ
เห็นสภาพอย่างเงี้ยเราจะมาทำอะไร
เราก็จะมา unbox ให้ทุกคนได้ดูนะครับ
unbox ดูสภาพเราสองคนก่อนนะครับตอนนี้เราก็ใกล้เทศกาลแล้วนะครับตัวเล็ก
เราก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครั
อีกนานแค่ไหน
บ ไม่ถึง2 สัปดาห์ก็จะถึงเทศกาลแล้ว
ก็จะเป็นช่วงเทศกาลที่ทุกคนมีความสุขนะครับพักผ่อนนะครับหลังจากคริสต์มาสก็จะเป็นปีใหม่ นะครับแล้ว
รวดเร็ว
ใครมีความรู้สึกเหมือนโจบ้างว่าแบบ ไปเดินตามห้างหรือตามศูนย์การค้าหรือต่างๆจะได้ยินแบบเพลงคริสต์มาสเพลงปีใหม่แล้วมันรู้สึกแบบ โอ้มันรู้สึกแบบ
มีความสุข
จะได้พักผ่อนแล้วเราเหนื่อยกันมาทั้งปีแล้ว
ใช่
นะครับผมเราก็จะมา unbox น้องคนหนึ่งฟิล์มเขาโอเคอยู่ ซึ่งจะบอกว่าโจไม่ได้พิศวาสเลย จนเจอกระทั่งคอลเลกชันนี้ คือจะบอกว่าโดนตกแบบ 100%
เพราะว่าจริงๆตัวเนี้ยฟิล์มอ่ะเคยสนใจมาแล้วแหละแต่คือแบบก็ยังไม่สุดเนาะจนมาเจออันเนี้ยที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยมันต้องมี
มันต้องมีน้องน่ารักมากปล่อยให้น้องลอยนวลไม่ได้เราต้องตกกลับมานะครับ เอ๊ะน้องตกหรือเราตกน้อง
น้องตกเราไปแล้ว
อ๋อแล้วเราก็ตกน้องกลับมานะครับเป็นของเรานะครับอยากได้ต้องได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องกันก่อนแต่ก่อนจะไป
ใช่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคน Lek-Toh ด้วยนะ
ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันแล้วว่าเราจะพาน้องตัวไหนมา unbox ส่งท้ายปี เอ๊ะส่งท้ายปีเลยเหรอเผื่อมีโอ้ยังมีอีกใช่ไหม
ไม่บอกเดี๋ยวให้ลุ้นดีกว่า
โอเคงั้นไปกันเลย1 2 3ทุกคนรู้ไหมว่าน้องคืออะไร
น้องก็คือ
Pino Jelly นั่นเอ งโอ้ยน้องแบบกล่องละมุนมากกล่องแบบพาสเทลแบบดูดิ
น่ารัก
เป็นคริสต์มาสแบบ คริสต์มาสแบบวัยละอ่อนอะไรเงี้ย คริสต์มาสแบบไม่ได้ dark คริสต์มาสอะไรเงี้ย
จริง
จะว่าไปเดี๋ยวให้ฟิล์มบอกก่อนว่าคอลเลคชันนี้เขามี story ยังไง
ก็ปีนี้เป็นปีพิเศษของ Pop Mart เพราะว่าเขาเนี่ยทำคอลเลกชันคริสต์มาสออกมา 4 ตัวเลย
มีตัวไหนบ้างนะ
ก็จะมีน้องดีมูนะครับลูกชายคนโตของโตโต้แล้วก็น้องฮิโรโนะนะฮะแต่ว่าน้องจะเป็นตัวพิเศษ
เป็นตัวพิเศษตัวเดียวไม่ได้เป็นบล็อกเนาะ
ใช่แล้วแล้วก็มีสวีทบีนถั่วหวาน
สวีทบีนถั่วหวานแต่เราไม่ได้เอามาไหม
ไม่ได้เก็บมานะครับ
เราไม่ได้ตกมา
ใช่
นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปตามตกทีหลังนะครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือน้องตัวนี้นะครับ
น้องตัวนี้เดี๋ยวให้ดูกล่องโดยรอบก่อนนะครับนี่กล่องโดยรอบ ดึงนี่ตัวนะครับมีตัวนี่ดูนะดูแค่รูปกันก่อนนะครับมีทั้งหมด12ตัวนะครับ
เยอะมาก
เขาบอกว่าฟิล์มอ่ะไม่มีดวงกับ Pop Mart ว่าจะได้ secret นะครับแต่ไปซื้อข้างนอกอ่ะได้ secret
ได้ secret ตลอด
แต่ซื้อกับ Pop Mart ไม่ได้ secret และที่ซ้ำไปกว่านั้นได้ซ้ำด้วยจ้าไม่ได้ secret แล้วก็ยังต้องซ้ำเติมนะเข้ามานะ Pop Mart โอเคงั้นเราไปกันเลยห่างหาย unbox ไปนานอยู่หลายคลิปหลายเพราอยู่ให้ฟิล์มก่อนแล้วกันนะครับหรือว่าพร้อมกัน
ได้หมดได้หมดครับสดชื่น
เดี๋ยวเราจะหยิบพร้อมกันคนละกล่องพร้อมๆกันแล้วเปิดพร้อมๆกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันไป นี่ให้ดูก่อน
เอางี้ตัวเองอยากได้ตัวไหน
เป็นคนชอบกินช็อกโกแลตงั้นขอช็อกโกแลต teddy bear ละกัน
โอเค
ตัวนี้
ได้เลยงั้นฟิวอยากได้ตัว Star Donut นะครับ
Star Donut
มีดาวอยู่บนหัว
ตัวนี้เขาแหะเขาเหอะเขาแกะนี่กันเขาเรียกอะไรคอ
เหรอ
โอ้ยช่วงนี้เขาแบบนี้กัน
เขย่าได้ใช่ไหมไม่โดนด่าเนาะ
พังสรุป เดี๋ยวเขาแกะก่อนแล้วตัวเองก็แกะตามพร้อมกันแล้วเปิดพร้อมกัน
ได้
มีเอ้ยจะบอกว่าคอเนี้ยเขามี secret แล้วก็ super secret นะ
อ๋อจำได้ว่า secret ตัวหนึ่งอ่ะเป็นสีฟ้าเหมือนจะเป็นสีฟ้าน้ำเงินนี่แหละ
อันนี้ secret อันนี้ super secret
ใช่
เคยเห็นการ์ดไปแล้ว แต่ไม่รู้หรอกตัวอะไรเพราะว่า เรา ยังไม่รู้เพราะว่ามันสีคล้ายๆกัน
ถ้างั้นก็ลุ้นก่อนกันเนาะ
ตื้อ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 บางระจันใช่ไหม
ใช่
มาทำไมอุ้ยตัวอะไรอ่ะ โจน่ารักมาก
ดูชื่อ
อันนี้ชื่อ Hungry Reindeer โอ้ ดูของโจนะดูของโจก่อน
น้องกวางขี้โมโหเหรอ
แล้วเขามีอะไรด้วยข้างในอ่ะเหมือนเป็นแบบกากเพชรปะเป็นอะไรไม่รู้วิ่ง
เป็น glitter
glitter นี่ใช่ไหม
glitter
เฮ้ยน้องน่ารักมากจริง โดนตกไปเต็มประดา
ของฟิล์มเป็นน้อง
อ่ะ
เมล เมลวายแฮปปี้เนสนะครับเป็นแบบ
อุ้ย น้องน่ารัก
เออน่ารัก
นี่
นี่
อุ้ยน้องน่ารักมาก
ข้างในมันเป็นแบบลูกส้มด้วยนะดูดี
นี่เห็นไหม
สวยมาก
คือเฮ้ยคอนี่เขาทำดีนะ
อืม
จริง น้องน่ารักมากไม่ตนตกก็ไม่รู้จะว่ายังไงล่ะ
จริง
นี่นั่งคู่กันไปเลยจ้ะ
ขอบขอบบ้างละกัน
ไม่เราจะเอาตรงกลางให้หมด
โอเค
ล่าสุดสั่งตู้มาแล้ว ใช่ไหม
ใช่แล้วตู้
เพราะว่า
วางน้อง
ไม่ใช่อะไรนะ มันล้นแล้ว
ไม่มีที่แล้วครับ
มันล้นแหละ เปิดมาสองกันพร้อมๆกันไม่ดูยังไม่ดู ไปจับหัวก่อน
ฟิล์มว่ามันเป็นเหมือนโคนอะไรสักอย่างอะ
1
สอง
2 3ปิ้ง
อุ้ย
อะไรอ่ะ อุ้ยน้องอะไรอ่ะ น่ารักมาก
candy cane หรือเปล่าตัวนั้น
Fruit Candy Cane ใช่ไหม
อ่าใช่ candy cane จริงๆด้วย
อ่านถูกไหม นี่
อุ้ยตัวนี้คนเล่นเยอะนะครับจริง
จริงเหรอเขาเล่นเยอะ
candy cane
น่ารักมากหัวก็เป็น glitter อีกแล้วเห็นปะ
อืม
วงวิงวงวิงวงวิงเนี่ยน้องเขาแบบเป็นคนมีสมองไงไม่มีสมองก็
อ๋อ ไม่มี
ไม่มีก็ไม่มีแต่น้องเป็นคนมีสมองเดี๋ยวดูของฟิล์มก่อน
<laughs> แต่ว่า โอเคของฟิล์มเป็น pine tree cake
Pine tree cake tree ก็ที่แปลว่าต้นไม้นะ
ใช่ เหมือนเป็นแบบต้นคริสต์มาส
น้องน่ารักอ่ะก็เป็น glitter อีก glitter ทุกตัวเลยปะเนี่ย
ใช่
โอ้ยน้องน่ารักมาก
คือ glitter อ่ะมันเป็นรูปเกล็ดหิมะก็เลยคิดว่าน่าจะแบบเหมือนหิมะตกใส่หัว
น่ารักเกินต้านคอนี้คือแบบที่สุด
จริง
ก็พอเห็นคอนี้ก็เสียวเลยโดนดูดเลย
เออโดนดูดอีก
โดนดูดแล้วเสียวเลย
เกี่ยวเลยเหรอ
เสียวเลย
ดูดอะไร
โดนดึงดูดไง
อ๋อดึงดูด
ดัมมาอย่างเงี้ยหรอ
อุ้ย
อุ้ย
ดำมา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 
ดัมมามามา
Girl is a bad girl is a black
ดัมมา ไปกันเลยอย่างไว
ไปเถอะหนึ่งสอง
ซัน
อู้ว้าวตัวโต
เอ๊ะตัวนี้คือตัวไอใหญ่อ่ะของโจเป็นสตาร์โดนัทที่ตัวเล็กอยากได
อุ้ย้ นี่เลยตัวนี้อยากได้
สตาร์โดนัทอ่ะหัวฟุ้งฟิ้งแหละหัวเป็น glitter แหละ
ใช่แต่ข้างในมันจะเป็นดาวเห็นปะ
ให้เราไป ข้างในมันเป็นดาวก็คือทุกคนอ่ะจะมีพรสวรรค์อยู่ในหัวก็คือทุกคนจะเป็นคนมีสมอง นะ
ย้ำบ่อยมากเลย
ทุกคนจะเป็นคนมีสมองน้องทุกตัวจะมีสมองเพราะฉะนั้นน้องทุกคนน่ารักนะจ๊ะ
อ่า Gingerbread Man นะครับนั่นเอง
อุ้ยน้องดูแบบธรรมดามินิมอลนะแต่แบบน้องดูมีสมองเหมือนกัน
อ่า
แต่ข้างในคือเป็น candy เป็นแบบลูกกวะเป็นแบบลูกอมอ่ะ
อม อืม
น่ารักน่ารักดูดิเห็นปะไปแหละผมเทพยืนตากแดดรอดูพระอาทิตย์ตก ดำกลับมาเลยเฮ้ยแต่จะบอกว่าช่วงเนี้ยเห็น secret แตกกันบ่อย
จริง
ในแบบ Pop Mart อะแบบเห็นคนโพสต์แบบในเพจ Pop Mart แบบแตกแอลแตกอีกซื้อกล่องเดียวก็แตกเก่งสงสัยจะเสียวอิจฉานะเข้าใจไหมแตกเยอะแยะรำคาญบล็อก
เมื่อกี้งง เออ ใจเย็นใจเย็น
พร้อมยัง
ได้
โอ้ยจับหัวก่อนครับกูรู้แหละ ส้มมาเลย
โอเคหนึ่งสองสาม
เฮ้ยตัวนี้น่ารักของจะเป็น Lucky Elf เหรอใช่ไหมเอลไหมอ่านว่าเอลไหม
ใช่ใช่เอลฟ์
ดู Lucky Elf น่ารักดู เขียวตะมุตะมิแล้วมีน้องมีปีกเป็น Jingle Bell ด้วยนะแล้วก็ตัวนี้ก็คือมีหัวเป็น glitter อยู่ข้างในเหมือนกันแต่น้องใส่หมวกก็เลย เป็นคนฉลาดไม่อวดว่าฉลาดก็เลยต้องใส่หมวกเป็นคนมีสมอง
ของฟิล์มเป็น Christmas Stocking นะครับตัวนี้
นี่ทุกคนตกใจหมดเห็นไอ้นี่นึกว่าแบบซุปซี่มา
มันยังไม่มา
ตกใจ
มีดวงจันทร์อยู่ในหัวด้วยปะ
ดวงจันทร์แปลงร่างเป็นเซเลอร์มูนสิเนี่ย เอาผ้าไหมมาโพกหัวเป็นเซเลอร์มูนแล้วมัดสองแกะนะตอนเด็กๆเคยทำมาดีรู้มัดสองแกะแล้วก็ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองเนี่ยใช่ไหม โอ้โหนั่นตกเกือบล้มโตแล้ว เราก็มาเกินครึ่งทางแล้ว
โอ้ยเร็วมากเลยอ่ะวันเนี้ย
ดีแล้วทุกคนไม่อยากรีรอครับ อุ๊ย secret หรือเปล่า ไม่ใช่
ตื่นเต้
อุ๊ยแต่น่ารัก
น
น้องประเทศไทยหรือเปล่า น้องประเทศไทยหรือเปล่าจ๊ะ
สีเหมือนธงชาติไทย
น้ำเงินขาวแดงเนี่ยน้องประเทศไทยหรือเปล่าจ๊ะอ๋อชื่อน้องไทยแลนด์
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ Santa is busy busy ก็ไม่ต้องมาเด้อ Santa ติดธุระไปประเทศไทยก็เลยได้สีนี้มาดูไทยแลนด์ชัดๆเปิดมาดูขาวแดงน้ำเงินตรงอันเนี้ยมาทำไมน้ำเงิน มาทำไมน้องก็ยังมีสมองอยู่และน้องก็มีสมองเป็นของขวัญเพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่าสมองที่ดีความฉลาดคือของขวัญของคนนะครับ
เชื่อมโยงได้ อันนี้คือของฟิล์มเป็น Snowman Popsicle นะครับ เป็นเหมือนแบบ
Snowman
Snowman ผสมกับไอศครีม
เฮ้ยแต่น้องน่ารักนะ
จริงน่ารักเป็น Snowman กับไอศครีมแท่ง
และนี่คือน้องก็โดนเจาะกะโหลกเข้าไปข้างในเลย นี่เห็นนะเจาะเข้ามาหัวเลือดสาดเลยนี่เห็นนะ นี่น่ารักเห็นไหม
ตัวโตโหดร้ายทุกตัวเลยอ่ะ
เลือดสาด มา จุ่มสุดท้าย
ไปวัดกันไปเลยรอบนี้
อะไรก่อนเดี๋ยวก่อน
เอามา
แกะไม่ได้ขาดเลย
ทำไงดีอ่ะไม่เคยเห็น secret ด้วยเดาไม่ถูก มาลุ้นกันหนึ่งโอเค
ตื่นเต้น 1
สอง
2 3
นะ
นะ
ก็ตามนั้น
ก็ตามที่คิดได้แหละตื่นเต้นทำไมงงFrosting Delight นะครับนี่ Frosting Delight ก็คือน้องก็มีสมองอีกแล้วเห็นไหม ทุกตัวเขาจะเป็น glitter หมดเลยนะกิ้ง ได้ยินเสียงไหม
Bracelet Mailbox นะครับเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นบุรุษไปรษณีย์ผสมกับตู้จดหมายอ่ะ
นี่ข้างหลังมีนี่ด้วย
เพราะว่าข้างหลังมีที่ให้ใส่ของ แล้วก็มีจดหมายน้อยอยู่ข้างในด้วย
นี่แล้วก็หัวมีโพรงด้วยเขาไว้สำหรับเติมความรู้คนที่เขามีการศึกษาเขาจะต้องแบบว่า
ใช่
หมั่นขยันเติมความรู้เข้าไปในหัวเพราะฉะนั้นน้องก็เลยจะแบบฉลาดเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับเด็กๆทุกคนต้องขยันหมั่นเติมความรู้เข้าไปในศีรษะนะครับสมองเราจะได้แบบ ฉลาดแล้วก็เป็นยังไงตัวเล็กจบลงไปแล้วกับการ unbox น้องทั้ง12ตัวนะครับ Pino Jelly
เย้
ก็
เช่นเคย
แต่ตัวเองสังเกตไหมว่าทำไมการ์ดนี้มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาวะนี่มันคือ secret ตัวเล็ก
ไหนขอดูหน่อย อ๋อจริงเหรอ
เนี่ย
ใช่ตัวเล็ก
ตัวเล็กเลยอ่ะ มันคือ secret
ไหนอุ้ยเดี๋ยวขอลองเปิดดูหน่อย
เพราะว่
การมันไม่เหมือนอะ
าเรียงแล้วอ่ะแล้วการ์ดมันไม่เหมือนกับว่าทำไมการ์ดตัวนี้มันเด่นเด่นวะอะไรเงี้ยมันคือ secret ทุกคนมันคือ
ไม่คือ
secret มันคือ secret สรุปได้ตั้งแต่ตัวแรกเลยตัวฟิล์มปะตัวฟิล์มตัวแรกเลย secret แตกจ้า
เออใช่ secret จริงๆด้วย
เอ
เอ้อนี่ตัว
ย
นี้
Pop Mart ไม่แกงแล้ว
อุ้ยดีใจได้ secret แล้ว
ได้ secret คนบ้าอะไรเปิดยกบล็อกแล้วเพิ่งจะมารู้ว่า secret
คือเราไม่ได้ดู secret มาก่อนเลยก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเออ
ใช่แล้วก็คือจะมาเอะใจอยู่ว่ามีความรู้หมดเลยก็คือมี glitter อยู่ในหัวหมดเลยแต่ตัวเนี้ยไม่มีตัวนี้เหมือนเป็นแบบ
เออเป็นเหมือนพายเป็นอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
เป็น เหมือนพายเหมือนแยมอยู่ข้างในก็คือความรู้แน่นโดยไม่ต้องเติมนะครับได้
อืม
secret เฉย
secret มาแล้ว
เฮ้ย Pop Mart Pop Mart รักเธอแล้ว
อุ้ยประมาณรักเราแล้วอ่ะดีใจขอบคุณนะคะ
ตัวเล็ก แล้วสรุปตัวที่หายไปคือ
ตัวช็อกโกแลตที่ตัวโตอยากได้
อ้าว
ไม่ได้
ควรจะดีใจไหมนะ สรุปนะครับทุกคน Pino Jelly นะครับรักเรานะครับผม Pop Mart สาขาไหนนะ
สาขาเทอร์มินอล21อโศกนะครับ
แล้วจะบอกว่าคนที่ไปเปิดที่เทอร์มินอลก็แตกหลายคนอยู่เนาะ
ใช่ส่วนใหญ่แบบเทอร์มินอลเนี่ยจะให้โชคคนเยอะมากนะครับ
แต่จะบอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็อีกไม่กี่อาทิตย์แล้วนะครับจะปีใหม่แล้วเรามาลุ้นกันว่าในตัวโมเมนต์จะมีคลิปอะไรส่งท้ายปีบ้าง
อืม ใช่เลยครับ
นะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็รู้สึกว่าเราสาแก่ใจแล้วชุ่มชื้นหัวใจ
โอเคละตอนนี้นะฮะ
นะครับ นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคร
คัรับสำหรับคลิปถัดไปเราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวไปออกเดทที่ไหนหรือว่าจะพาไปจุ่ม
บ
unbox อีกนะครับก็รับรองความสนุกของเราสองคนยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้แน่นอนดีใจไงพูดรัวๆลิ้นพันกัน
อืม เย้ ดีใจได้ secret
อะไรก็ไม่รู้ได้อีกแหละงง
ไหนว่าต้องมีความรู้ไง
อะไรไม่เกี่ยวอะไรกันนะ
<laughs>
แต่จะไปทำไปทำมาก็ไม่มีความรู้เนาะเพราะว่าได้ secret ก็ไม่รู้
ไม่รู้
เดี๋ยวนั้นโจกับฟิล์มต้องขออนุญาตไปเติมความรู้กันหน่อยกันเลยครับนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
ความรู้ใส่หัวกัน บ๊ายบาย
อย่างเงี้ยเนี่ยตั้งไว้อย่างเงี้ยคือเราก็ ไม่ได้สังเกตแล้วพอมาสังเกตเอ้าทำไมอันนี้มันดูโดดเด่นนะ ก็เลยแบบมาดูเอ้ย ใช่เว้ย
คนบอกเป็นอะไรกัน เป็นไม้ครับ
เขานะไม่ใช่โชว์
แล้วพี่โจเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร
พี่โจเป็นหลายอย่าง
พี่โจเป็นตุ๊ด พี่โจเป็นตุ๊ดนะจ๊ะ
ความจริงเผย